คำสอนที่ไม่ค่อยดี ของ พระบางอย่าง ที่อะไรนะ ให้กิน คูถมูตรดอง ก็คือกินอึฉี่เพื่อรักษาโรค อันเนี้ย หญิงลองทำแล้ว ไม่สามารถรักษาโรคของหญิงได้ หญิงลองกินฉี่ของตัวเอง ลองกินฉี่แล้วก็ลองเอาไอ้ฉี่เนี้ย มาจุ่มผิวมือของหญิง แต่มันก็ไม่หาย หญิงไม่ถึงขนาดกินอึนะ เพราะว่าอึมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ มันเป็นสิ่งที่น่าขยะแขยงเนาะ แล้วหญิงก็ เคยลองกินผิวหนังของตัวเองเนี่ยแหละ เอาไฟแช็กอะลน อยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง รสชาติตอนที่ไฟแช็กลนผิวหนังของหญิงแล้วกินเองเนี่ย มันเหมือนปลาหมึกย่างนะ หญิงก็เลยเข้าใจแล้วว่า ทำไม ถึง มีคนสอนว่าอย่ากินเนื้อสัตว์ การกินเนื้อสัตว์มันก็ไม่ต่างกับการกินมนุษย์นั่นเอง การกินเนื้อสัตว์ ก่อนที่เราจะกินมันน่ะ เราต้องทำยังไงกับมันล่ะ ก็ต้องฆ่ามันใช่ไหม ต้องฆ่ามัน แล้ววิธีการฆ่ามันคือยังไง ทรมานมันหรือเปล่า ถ้าสมัยโบราณแต่ก่อนเนี่ย หญิงเคยได้ยินคนเล่าว่า มีแม่ค้าทุบหัวปลา แม่ค้าทุบหัวปลาเนาะ เวลาฆ่าปลาเนี่ย ต้องทุบหัวมันก่อน เพื่อให้มันตาย แล้วก็เอาเนื้อมากิน พระ ผู้ใหญ่ท่านก็สอนว่า แม่ค้าขายปลาทุบหัวปลาเนี่ย ผลกรรมที่ได้รับก็ต้องปวดหัว ปวดหัว ทุกข์ทรมานเหมือนปลาที่โดนนั่นแหละ หญิงก็เลยเข้าใจแล้วว่า ทำไมถึง ไม่ให้มนุษย์กินเนื้อสัตว์ เพราะเนื้อสัตว์มันก็ไม่ต่างกับมนุษย์เนี่ยแหละ มนุษย์เนี่ย ถ้าจิตใจไม่ดี ก็คือสัตว์ ถ้าจิตใจดีพัฒนาแล้วก็เป็นมนุษย์ มนุษย์ที่มีความรู้ รู้ว่าอะไรถูก รู้ว่าอะไรผิด รู้ว่าอะไรไม่ควรทำ เพราะฉะนั้น อย่าดึงมนุษย์ที่พัฒนาแล้วให้ไหลลงต่ำกลายเป็นสัตว์เดรัจฉานอีก แนะนำเลย กินแต่พืช ผลไม้ ผัก กินแค่นี้พอ กินข้าว กินมันฝรั่ง กิน พืชผัก ผลไม้ได้ ผักนี่อาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะ กินแค่ข้าวแป้ง พืช ชีวิตมนุษย์ก็อยู่ได้ อยู่ดีแล้ว ไม่ต้องกินเนื้อสัตว์หรอก เนื้อสัตว์อ่ะ พอเรากินเข้าไปอ่ะ มันก็เหม็นเน่าใช่ไหม เคยไปใช่ไหม ตลาดสดเนาะ ตลาดสดราคาถูกๆอ่ะ สกปรก มีทั้งหนูทั้งแมลง วิ่งว่อนทั่วเลย ที่หญิงต้องห้ามทุกคนกินเนื้อสัตว์ เพราะแต่ก่อนหญิงก็กินตามพ่อแม่ พ่อแม่ แม่หญิงขายก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปกระดูกหมู หมูแดงย่างเตาถ่าน น่าอร่อยใช่ไหม กินแล้วยังไง ก็ตัวเหม็น ตัวเหม็นไม่พอ ฉี่ขับถ่าย ไม่จบไม่สิ้น แล้วหญิงก็กินแบบเนี้ย จนผิวมือผิวเท้าก็แห้งแตก ก็ได้รับความทุกข์ทรมาน กินยาฝรั่งเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่หาย แถมผลลัพธ์ที่ได้คือความง่วงนอน ง่วงนอนมากๆ จนเป็นซึมเศร้า